สวัสดีจ้าพี่น้องสาวกาฬสินธุ์คนไกลบ้านป้าป๊าใช่ฮัลโหลหน่อย
ครับ
<laughs> ฝนตกพี่น้องว่ากันย่างออกทงนะคะหาปลาหาเอ้ยหาผัก หาผักไปต้มปลา ย่างเล่นเอาบรรยากาศ ยามแลงนะคะหกโมงแลง นี่ นี่ค่ะย่างเล่นยามมื้อแลง รอบหมู่บ้านนี่แหละน้ำทงน้ำทา หาเก็บผักจ้ะ พี่น้องดอกไม้สีเหลืองงามงามสาวกาฬสินธุ์ย่างไปเบิ่งกันเด้อ คืองามแท้มันดอกอีหยัง มองนี่สาวกาฬสินธุ์เคยมาเก็บอัน อันนี้นะคะ มันดอกอีหยังคืองามแท้ สาวกาฬสินธุ์เคยมาเก็บผักหมองนี้แต่ว่าเขาเจ้าอัน เขาเจ้าตัดแล้วค่ะ เอ้ยดอกอีหยังนี่พี่น้องพุ่นนะ อย่างงามเลยดอกไม้ป่าเนาะค่ะอย่างงามเลย ดอกสวยมากอะ่ะ อย่างงามเลยแต่ว่ามันกล่องข่อยคือมืดแท้ ป๊าดคืองามแท้ เนี่ยหมองตะกี้เคยมาเก็บผักอยู่นี่แต่ว่าเขาเจ้าตัดแล้วไปพ่อใหญ่เฮาหาผักกาฬสินธุ์เห็นอยู่หันเหลืองๆไปเบิ่งกันพี่น้องมันผักบ่ มันยอดมันดอกผักบ่เฮา ไปเบิ่งกัน นี่พี่น้อง นี่เนาะค่ะ แต่ว่ามันจากบานแล้วเฮาก็เอาคือเก่าเฮาเอาดอกมัน นี่ โอ้ยกล่องอยู่ใส่ คนอยู่ใส่กล่องอยู่ใส่โอ้ เดี๋ยว เป็นดอกแต่ว่ากะ อ่อนๆอยู่นะจ๊ะ นี่เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่ง จ้ะ เห็นปะ งามๆเลยเห็นปะอุ๊ยอุ้ยบักตำแยปากมือ นี่ค่ะ ช่อบักใหญ่สวยๆเลยนี่เด็ดเอาเลยค่ะ ผักกาดกระจ้อน ผักกาดกระจ้อน นี่พี่น้องเด็ดเด็ดเอารสงามๆนี่ กินได้หมดนะคะลวกแซ่บหนึ่งแซ่บ อ้อมก็ได้โอ้ยขาดใจ โอ้ยจักสิเด็ดแน่ใดดอก <laughs> มันมันหยาบ นี่เนาะค่ะ โอ้ยเด็ดเอาทึ่งๆพี่เออ เออ ฝรั่งก็ขี่รถไก่เขาก็เหลียวเบิงว่าอีนี่เฮ็ดหยัง นี่นะคะ เป็นผักกาดอันหินบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องนี่ แต่ว่ามันแซ่บมันอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนี่สิมันแซ่บก็อยู่บ้านเฮา ว่ามันหายาก ปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะคะ นี่เห็นป่ะ อืม โอ้ย โอ้ยหลกต้นมาแล้ว อืม แต่ไม่ได้เอามีดมาตัด อืมสิ เดี๋ยว นี่นะคะ งามๆพี่น้องงามๆพุ่นนะกอบักใหญ่อัวลัว ผักกาดกะจ้อนค่ะ โอ้ย เด็ดหยาบ นี่ซ้ำหนึ่งจ้ะ นี่หลายอยู่เด้แต่ว่ามันดอกมันบานหมดแล้วนะ แต่ว่าดอกซ้ำนี่แซ่บอยู่จ้ะกินได้ เอาไปคั่นส้มก็ได้คันมันขึ้นใหม่ๆ นี่ นะคะ ไปเบิ่งอีก พี่ค่ะเห็นไหม เขาสิเอาแต่ดอก เอาแต่ยอดเทิงๆมัน นี่ ผักกาดกะจ้อนค่ะ อู้อันนี้งามๆอยู่นี่ ลำต้นมันหันหยาบเนาะเอ้ยยังก็เขาเอิ้นมันแข็งมันหยาบแล้วค่ะ แต่ว่ายอดมันดอกมันแบบกินได้อยู่ แซ่บๆอยู่ค่ะ พี่เห็นบ่ งามๆงามๆเด็ดอะไรจ้ะ อืม เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์เทียน มีป่าอยู่ก็สิหนึ่งใส่ป่าได้สิหนึ่งให้เบิ่งนะคะกินให้เบิ่งเดี๋ยวพี่น้องสิว่าเห็นเก็บผักเก็บหยังหลายคลิปแล้วคือบ่เห็นกินสิว่าเนาะค่ะกินอยู่เด้อค่ะบ่แม่นบ่กิน <laughs> ข่อยเป็นคนมักกินผักนะคะ แต่บางครั้งอ่ะถ่ายคลิปแล้วบ่ได้ลงก็มีค่ะเพราะว่า เบิ่งไปเบิ่งมาว่าบ่ผ่านก็บ่ลงให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่ คันเฮามาซาก็นี่นี่ แม่นเฒ่าถิ่มหมดค่ะ นี่เห็นปะ นี่ค่ะ ซุมนี้อัน ซุมนี้ดอกอ่อนๆอยู่ค่ะนี่ ว่าทันได้แก่ อืม นี่มันขึ้นจังสี่แหละดอกผักกาดกะจ้อนนะคะ มาใหม่ๆก็บ่กล้ากินดอกพี่น้อง อัน ได้ยินแต่เพิ่นว่ากินได้ก็บ่กล้ากินดอกค่ะ บัดนี้เก็บไปอันให้เฒ่าแก่เฒ่าแก่คนไทย ไปบอกเพิ่นว่าผักนี่กินได้เพิ่นละล่าวใส่ปากเลยทั้งที่บ่ทันได้ ลวกทันได้หยังนี่แหละแต่ว่าเพิ่นก็เลยบ่ตายเด้ซั่นดอกก็เลยเออก็เลยกล้ากินแหมพี่น้องเนี่ยเห็นนะ เนาะค่ะ สาวกาฬสินธุ์ก็ เอาถุงมาใส่กัน นี่ค่ะ พี่น้อง เก็บเอา แต่ว่าคั้นส้ม มันแข็งค่ะบ่เป็นตากินดอกคั้นส้ม ลวก ลวก กับนึ่ง ออกมามันสิเปื่อยแซ่บเนาะค่ะ กินแซ่บเลย ป๊าป๊า พลาสติกแบ็กมีไหม โอ้ห้อยคนมาเก็บตัวนี้แม่นบ่นี่ห้อยคนหักตัวนี้ นี่นะคะนี่ผักของเฮาเห็นบ่ นี่ นี่อันโรงเรียน ที่สาวกาฬสินธุ์ว่ามันสิได้มาเฮ็ดงานนะคะพี่น้องอยู่ใกล้ๆบ้านบ่ได้มาเฮ็ดงานนี่จ้ะ นี่ย่างไปคราวเดียวก็ฮอดบ้านแล้วคันคันได้เฮ็ดโรงเรียนนี่เนาะค่ะ บ่แน่ในอนาคตอาจจะขอมาเฮ็ดโรงเรียนนี่ก็ได้ค่ะ พี่น้องงามงามเขียวอัวรัวอยู่ อันนี้บ่ได้อยู่ ติดถนนปานใดเด้อจ้ะนี่แต่ว่าก็ บ่มีไผเข้ามาดอกเนาะค่ะ อ่อนอันนี้อ่อน อ่อนกว่าอันที่เฮาไปเก็บวังหันอยู่ค่ะ ดอกก็จริงอยู่แต่ว่ามันอ่อน นี่ เนาะค่ะ อืม มันงามบางนี่มันได้อ่อน อืมนี่ พี่ซุมหนึ่ง สาวกาฬสินธุ์ สะอ่อนจะไปคั่นส้มมันนั่นบ่แซ่บเคยคั่นแล้วเนาะค่ะ นี่ นี่ เฮ้ย สะออนแท้ สะออนแต่ว่ามันนั่นแก่มันนั่นบานแล้ว พี่ ยอดอัวลัว พี่จ้ะ อืม นี่ นี่เห็นปะงามๆพุ่นน่ะเห็นปะ บักหลายเลยเห็นเห็นปะ เดี๋ยวถ่ายรูปกัน พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้อง เนาะค่ะพี่ มันแก่แล้วแก่แล้ว นี่ค่ะ โอเคจ้ะพี่น้องนี่ได้หลายแล้วอยู่ในถุงน้ำพะไยก็หลายแล้วนะคะโอ้ยเอามองนี่กัน มองนี่คืองามแท้ นี่ พุ่นนะ ฝนมาแล้ว ฝนมาอีกแล้ว โอเคจ้ะ สาวกาฬสินธุ์เมื่อแล้วฝนตกแล้วพี่น้อง พี่น้อง พอแล้วผักติ้วพอแล้วพอแล้วนี่ค่ะ นี่ผักติ้วฝรั่งนะคะ ได้แล้วนี่ ใส่ต้มส้มปลา ติ้วฝรั่ง นี่ นี่นะคะนี่ ติ้วฝรั่งหาเบิ่งอีกจ้ะ จ้ะ ยอดสวยๆเลยนี่ นี่ นี่จ้ะ somebody ปูปูไหมเฮียเนี่ย โนเนาะ เพราะว่ามันเป็นอยู่ในอันทงหน้าไหมคะนี่ บ่มีไผมาคลีดอก นี่ ไอ้ นี่ เห็นนะมันอยู่ในทงหน้าจ้ะนี่เห็นนะ มันเป็นทงหน้า บ่มีไผลงมาดอก หาอีกจ้ะจัก เอาอีกจักทอกันนี่ไปต้มเส้ปลานะคะ คนผู้ยืนถ่า